สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โค้ง โค้งดุสิตนะครับผม มาทำธุระตั้งแต่เช้าเลยถ่ายบรรยากาศตอนเช้าเช้าให้ทุกคนดูนะครับผม นี่คือวิว
บรรยากาศริมทะเล
ชายหาดพัทยาเหนือนะครับผม โค้งดุสิต
ติดกับโรงแรมดุสิตธานีนะครับผม
แวะจอดรถถ่ายรูป เงียบมาก บรรยากาศเงียบมาก ไม่มีผู้คนเลย เนี่ยครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็คือโรงแรมดุสิตธานีครับผม และที่ว่าสูงสูงตรงนั้นก็คือโรงแรมแคปดารารีสอร์ท โรงแรมแคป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 ดารารีสอร์ทนะครับผม แคปดารารีสอร์ท แคปดารารีสอร์ท บรรยากาศ
พัทยาครับผม พัทยา
ยามเย็น ไอ้ยามเช้า พูดผิด อ่ะเงียบสงบครับ เงียบสงบ เงียบสงบบรรยากาศเงียบสงบ เงียบสงบ เงียบสงบ วิเวกวังเวงเวิงเวงวิงว้าง ชายหาดพัทยา ใครอยากจะมาเที่ยวก็มานะครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้ว ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก ใครอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็มาได้
ตรงนู้นครับ
ข้างนั้นไกลๆไปคือว่านู่นไอ้ตรงนั้นก็คือว่าเขาสทรนะครับผม เขาพระตำหนัก ตรงนี้ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้คือว่า อ่า โค้ง ทาง อ่า ทางไปทางพัทยาเหนือนะครับผม เขาเรียกว่าโค้งดุสิตนะครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งดุสิต โรงแรมติดกับโรงแรมดุสิตธานีครับ เรียกว่าโค้งดุสิตธานีก็ถ่ายไอ้บรรยากาศทะเลวิวทะเลสวยๆให้เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เก็บภาพตรงนี้ก่อน
ไปข้างหน้าก็เป็น
อ่า อ่า เป็นเกาะนะครับผม เกาะ อ่า เกาะสีชัง เกาะสีจังครับผม เกาะสีจัง เกาะล้าน ไม่รู้เกาะอะไรบ้าง เกาะ เกาะ เกาะลุงก็นั่งไม่มีคนมานั่งเลย นั่งกลางเต็นท์อยู่ไม่มีคนนั่งเลย ไม่มีผู้คนนั่งเลย
เงียบมาก เงียบจริงๆครับ ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เอาขาตั้งกล้องมาด้วยเอาเอาเอามือเอามือถ่าย กับผมพี่น้องนี่นะโรงแรมดุสิตกับผมนี่แหละนี่ใจฮาร์ด ใจฮาร์ดกันนี้ลุงก็นั่งอยู่ เป็น ห้าไม้ใครสักคนหนึ่งเลยมีแต่ความว่างเปล่าเนี่ยครับเห็นไหมโรงแรมดุสิตธานี ดุสิตธานีโรงแรมดุสิตธานีเนี่ยครับโรงแรมดุสิตธานีตรงนี้ครับโรงแรมดุสิตธานีครับโรงแรมระดับห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวสิบดาวไม่รู้กี่ดาว <laughs> นับไม่ถูกว่าโรงแรมก็กี่ดาวครับไม่รู้ว่ากี่ดาวกันแน่โรงแรมดุสิตธานีแต่โรงแรมเป็นโรงแรมที่เก่าแก่ นะครับถ้าเอ่ยชื่อโรงแรมดุสิตธานีใครๆก็รู้จัก เงียบเงียบเงียบ ตรงนั้นก็เอ่อเอ่อเทศเทศบาลกำลัง เก็บฝาดขยะริมชายหาดนะครับ บริเวณบริเวณชายหาดก็กว้างเพราะว่าเจ้าหน้าเอ่อเมืองเทศเมืองพัทยาก็ได้ทำการถมทรายถมทรายทรายทรายบริเวณชายหาด บริเวณชายหาดเนี่ยเห็นไหม บริเวณชายหาดเนี่ยโดยเขาได้ถมทรายเนี่ยมีแต่สินทรายทั้งเลยทราย นะครับผมแบตเตอรี่ก็จะหมดโอ้ยนอวัดซานกระสุนหลายแบตเตอรี่ก็จะหมดประเมนน้องจ๋าโอ้ย โทรศัพท์ก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลาเวลา โอ้ยตามกาลเวลาตามกาลเวลานี่ก็โรงแรม ตรงนี้ก็คือโรงแรมนะครับผมโรงแรม บริเวณโรงแรมครับผม บริเวณโรงแรมบริเวณโรงแรมถ่ายเพื่อนๆดูนะครับผมนี่คือ ชายหาดพัทยาใครๆจะอยากจะมาเที่ยวก็มาเลยมาเลยนะครับตอนนี้เงียบสงบบรรยากาศร่มรื่น ขณะนี้เวลาเก้าโมงเช้า ตื่นเร็วตื่นเร็วพอดีออกมาธุระออกมาธุระนิดนึงครับผมเก้าโมงเช้ากำลังจะกลับห้อง
เนี่ยครับโรงแรมดุสิตธานี ถ่ายไปก็
ดูความสงบ ตอนนี้ตอนเช้ามันก็อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ แดดไม่ออกแต่ไรทีครับแดดไม่ออกแต่ไรทีก็คือว่าโอเคร่มรื่นแต่ว่าตอนช่วงบ่ายตอนเที่ยงก็หน้าร้อนเลยครับหน้าร้อนช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกถ้าฝนตกก็จบก้าวพัทยานะครับนะฝนตกก็น้ำท่วมจริงๆเรื่องจริงไม่เล่งออกฝนตกน้ำท่วมกับพัทยานี่รัดรัดปังเม็ดใครไม่รู้ใครใครมาเที่ยวพัทยาถ้าว่าไม่รู้ว่าตรงไหนไปไม่ได้ไปได้ป้านไม่ได้ก็คือจบข้าว รถพังมัดกับนี่นะ สวยงามนะครับนะสวยงามพัทยามาเที่ยวได้นะทุกคนมาเที่ยวได้เลย มาเที่ยวกันได้เลยนะมาดำดำพุดดำว่ายน้ำในเล่ใครตีเม่นเล่ก็มาเที่ยวเลยนะครับดำพุดดำว่ายน้ำ <laughs> อันตรงนั้นก็ห่างนะตรงนั้นก็คือโรงแรมเอ่ออะไรนะ ตรงนั้นก็เอ่ออะไรนะโรงแรมเอ่ออะไรอ้างเอ่ออ้างอะไรอ้างเซ็นทรัลอ้างเอ่ออะไรนะ เออเออน่ะจำจำอ้างชื่อห้างไม่ได้ ตรงนั้นก็ห้างเหมือนกันนะครับผม ตรงนั้นก็ห้างห้างสรรพสินค้า เออโรงแรมอิลตันอิลตันโรงแรมอิลตันแหละครับผมตรงนั้น <laughs> โอ้ยโรงแรมอิลตันตรงนี้ก็โรงแรมฮอลิเดย์อินโรงแรมฮอลิเดย์นึกชื่อโรงแรมไม่ได้นึกชื่อห้างไม่ได้ห้างอะไรห้างสรรพสินค้าอะไรนะเซ็นทรัลเวิลด์โรงแรมโรงแรมอะไรเซ็นทรัลอะไรเซนตาเซนตาร่าเหรอเซนตาราเหรอเจ็บหัวเม็ดนี้ภาษากลางจับลึดเลยนี่เวลาจะพูดก็ดี นึกนึกชื่อโรงแรมไม่เอ้ยนึกชื่อโรงชื่อนึกนึกชื่อห้างไม่ได้นึกชื่อห้างไม่ถูก โรงแรมเอ่อโรงแรมอิลตันแล้วก็ห้างเอ่อ ห้างสิบเซนตาร่าเซนตาราเซนทรัลเซนทรัลเซนทรัลห้างเซนทรัลโอ้ยเจ็บไปถั่วเม็ด พ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ยฟังพูดนึกชื่อห้างก็ห้างไม่รู้ห้างอะไรเซนตาร่าเซนทรัลเซนตาราเซนตาร่าแกรนโอ้ยจบข่าวปวดหัวหมดคลิปนี้ก็จบคำตาคำการ เอ่อถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอาบรรยากาศดีๆเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตามบรรยากาศพัทยาให้เพื่อนๆได้ดูได้ดูกันนะ ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งกดไลค์นะครับกดไลค์แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ไอ้ตาปู Channel ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ได้ยิ่งดีขอบพระคุณอย่างสูงครับผมใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็ผ่านไปเลยเด้ออย่ามาเข้ามาเบิงเด้อก่อยก็ บอ จะพูดอย่างจะว่าอย่างขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้กับเอ่อปูเป้หรือตาตาปู Channel นะครับผม ท้อก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนบอกว่าท้อได้แต่อย่าถอยห้ามถอย โอ้ย ไม่รู้ตังถึงตันหมดแล้วตอนนี้ตังมันตันหมดแล้วครับตอนนี้ตังตันมากเลยตันตันตันมืดแปดด้านเลยมืดแปดด้านจริงๆพูดพูดอาจจะเสียงหัวเราะนะแต่ในใจมันอาจมันมืดแปดด้านไปแล้วหาทางออกไม่เจอเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพัทยาพัทยาพัทยามาเที่ยวเนี้ยมาเที่ยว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 ก็อยากจะมาเที่ยวเอาเงินมาเยอะๆเลยเอาเงินมาเยอะๆเอามาเผื่อด้วย <laughs> เอาตังค์มาเยอะๆเอาเงินมาเยอะๆใครอยากมาเที่ยวพัทยาเอาเงินมาเยอะเด้อเด้อนี่นะนะครับพัทยานะครับพัทยา พัทยานะครับผม นี่
แต่ก็ทำใหม่ก็ดูดี
เยอะมากเลยนะครับดูดีมากเลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่ไม่ไม่พลาดการแจ้งเตือนครั้งต่อๆไปคนที่ยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามผมด้วยนะครับนะครับนะครับกดติดตามช่องตาปู Channel ด้วยนะครับผมเพราะว่าหลายคนมากเลยที่ผมไปติดกดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้ติดตามผมกลับเลยนะครับผมกรุณานะครับน้ำพึ่งเรือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับผม คุณต้องเห็นใจผมด้วยนะครับ และผมก็เห็นใจคุณด้วยนะครับ ต่างคนต่างเห็นใจกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เข้ามาติดตามดูจนจบคลิปนะครับผมเมืองพัทยา พัทยา พัทยาพี่น้องเออฝากหรือลักกะอะไรลักกะยะลักกะฝรั่ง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 ไตร่าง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 เดินไตร่างเดินคนเดียวอยู่รอดจังเลยอยู่รอดจังเลยไอ้ยะ <laughs> ร่างอยู่รอดจังเลยพี่น้องเอ้ยร่างอยู่รอดไอ้ยะลักกะพี่เอ้ยเมย์ไอ้เมย์เอ้ยอยู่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 รอไอ้ยะตัวเต้าเติบไอ้ยะวัวลาลาวเมย์เอ้ยเมย์ วัวกะลานจอบพี่น้องเอ้ยจอบวัวลานจอบจอบร่องลานมีนวดมีเกลาเกนี้นะครับนะโปรดติดตามตอนต่อไปว่าปันตื้อปันตื้อนะแกนี่แหละเนี่ยแหละปัตตยา นี่คือตรงนี้โกงดูโกงดูซิดนะโกงดูซิดตานี่โกงดูซิดปัตตยาเนื้อแล้วจะขึ้นต่างปัตตยาเนื้อนะครับพี่น้องแกนี่แหละทุกคนบ๊ายบายรักเลยนะจุ๊บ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 จุบุจุบุจุมุตุมุตุมุตุมะตะมุตะมุตะมุตะมินะครับผมจบด้วยที่อ่าโก โค้งเขาสตรนะครับผมตรงนี้นะครับแหลมรีไฮตรงนั้นนะใต้ทิพเรือแหลมรีไฮบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ